ชมรมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม พ่อแก่ขอเชิญลูกศิษย์ในสายครูอาจารย์ อาจารย์แก้ว จันทร ร่วมกันสรงน้ำให้แก่ครูบาอาจารย์ อาจารย์แก้ว จันทร เพื่อระลึกถึงพระคุณความดีของครูอาจารย์ผู้ล่วงลับที่มีเมตตาจิต มีความเอื้อเฟื้อให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาทุกคน และขอดลจิตให้คุณครูบาอาจารย์ ได้โปรดปกปักรักษาให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข สงบร่มเย็น รอดปลอดภัย จากภยันอันตรายและโรคภัยต่างๆ ร่ำรวยเงินทองด้วยเทอญ
กล่าวถึงฤๅษีมีอยู่ 108 ตน พระพิราพดานดล ให้ผู้คนเมตตา เสียงดีน่าดู ศิษย์ของครูนำพา ศูนย์ดนตรีปรีชา ประโคนทับจับใจ